เรามาถึงร้านแบตวันนี้ช่างเขานัดมาเอาแบตเตอรี่ครับ เดี๋ยวให้เขาเช็คดูว่ามันจะใช้ได้ไหม ใช้ได้ปะ หรือว่ามันเสื่อม หรือว่ามันต้องซื้อใหม่ ไม่ตอบครับ
มันต้องเช็คดูก่อน
ต้องเช็คดูก่อนนะ เดี๋ยวให้ช่างเช็คดูก่อน มาซื้อได้ครับแบตถูกๆเยอะแยะเนาะ
เยอะ
เยอะ มีทั้งเก่าใหม่ ช่วงนี้ฮิตอะไรมากที่สุด 3K วะ หรือว่า FB
ไทซัม
ฮะ
ไทซัม
ไทซัม เป็นยังไง
เป็นแบบไหน
เป็นแหงบ่ เดี๋ยวให้เขาเช็คดูนะ ถ้าเอาไปแล้วต้องถอดแบตออกเลยนี่ ถอดขั้วออกเนาะ ถ้ามันเสื่อมนี่มันใส่เวลาจักเดือนแล้วจักมือ มันเบิดอะ
ต้องเช็ค
เดี๋ยวเช็คดูก่อนว่าตัวไหนมันจะเสื่อม อุปกรณ์ของเขาก็ตัวนี้เลยเขาเรียกอย่างนี้
center
center ตรงกลาง
center เช็คแบตเตอรี่
อันนี้เต็มเขียวไม่ใช่ว่าเต็ม อ๋อถ้าเข็มอยู่ตรงนี้ถือว่าโอเค
อันนี้ on อยู่ด้วยนี่
on อยู่บ่
แม่น
เอ้ามันคือ on ชาร์จเบิดมือบ่
ชาร์จเบิดมือตั้งวัน
บ่ อ๋ออันนี้บ่ on บ่
อันนี้ได้อยู่นี่
อ๋อแปลว่าตัวนี้จะเสื่อมบ่
หมอนี่จะเสื่อม
จักมือมันถึงเบิดแบบเกลี้ยงอ่ะแบบว่าต้องใส่มันอ่ะ
ชุดที่ได้เอาไปยังมือ
บ่อันนั้นบ่ได้ถอดขั้วออกไง ตัวนี้เนาะ อ่ะเขามีวิธีเช็คยังไงว่ามันเสื่อมบ่เสื่อมถ้าบ่มีเครื่องมือไหม
บ่มีเครื่องมือ
เออบ่มีเครื่องมือแบบนี้น่ะ เขาเช็คยังไงว่า เก็บไว้สัก 2-3 วันเนี่ยเอาไปเช็คดูอะ มีวิธีไหม
นี่จะสายเคลียร์เบิ่งครับ
ฮะ
สายไฟเคลียร์เบิ่ง
เคลียร์ยังไง เคลียร์ว่ามันมีไฟบ่
แม่น
ตัวนี้น่าจะอวสานนะ
นี่ตัวนี้ต้องลบ
บ่ถ้าเขาใส่รถจะเอาตัวไหนอยู่ก่อน
อยู่ก่อน
เออ
เอาตัวนี้อยู่ก่อน
เอาตัวที่บ่มีไฟใส่บวก
เมียน
อ๋อ
ก็สายตัวนี้มันชาร์จก่อน
เห็นบ่ อ๋อช่างว่าเอาตัวนี้ครับอยู่ก่อนตัวนี้อยู่หลัง อ่ะโอเค มีสิทธิ์เสื่อม 100% บ่นี่
100% เลย
เสื่อมนะ โอ้ ตัวเท่าไหร่เนี่ย ตัวละเท่าไหร่ กี่พัน ถ้าสั่ง
ต้องเบิ่งก่อนครับ GS นี่
ประมาณ แบตเตอรี่มือสอง เดี๋ยวเราจะเอามือสองแหละ <laughs> ถ้ามันเสื่อม
GS ไหนมือสอง
นี่ครับ
มือสองของมือสองบอก
บุรีรัมย์แบตเตอรี่ เออ
มือสอง 1,000 กว่าบาท
บ่ 1,000 กว่าบาทดิ เดี๋ยวเรามาเอามือสองไปใช้ก่อน อ่ะ จ่ายตังค์ก่อน อ่ะเรามาถึงแล้วครับ อันนี้ตัวที่ช่างว่ามันเสื่อม แต่ตัวนี้ยังใช้ได้เครื่องหมายถูก กับผิด แต่ว่าเราก็ รู้แล้วแหละ รู้สาเหตุ ว่ามันเสื่อม ตัวนี้เสื่อม แต่ว่าเราก็เอามาใช้โดยการ ไม่ต้องใส่ ขั้วลบเอาไว้ เราก็จะมาสตาร์ทให้มันชาร์จไปเรื่อย น่าจะกระตุ้นได้นะ ถ้าไม่ได้จริงเราก็จะเปลี่ยนตัวนี้ออก เดี๋ยวใส่เลยครับ ช่างให้เอาตัวนี้ใส่ขั้วบวก อยู่ก่อน อันนี้ อยู่หลัง เดี๋ยวยกใส่เลยครับ นี่เลยครับ อันนี้คือตำแหน่ง แบตเสื่อมต้องอยู่ก่อน เพราะว่ามันจะได้ชาร์จเข้าไปงั้น เดี๋ยวเราจะใส่ดูแล้วก็สตาร์ทดูนะ ก่อนใส่เราก็ต้องเอาสักหลาดตัวเนี้ย ใส่ก่อน เดี๋ยวเราจะต่อขั้วเสร็จ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทดูก่อน ก่อนจะใส่ อุปกรณ์พวกนี้ครับ แล้วใส่เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาเช็คดูว่ามัน หลวมไหม เดี๋ยวเรา พอสตาร์ทดูก่อนแล้วมันติดปุ๊บเราก็จะ ถอด ขั้วลบออกเขาให้ถอดขั้วลบออกนะ ตามที่ FC เขาว่ามา เขาบอกว่า เอ๊ะทำไม ยุ่งแต่กับแบตเตอรี่ยัง เราอยากทดลองดูว่ามัน ไฟมันซึมไปรั่วไปไหลไป รถไหม แต่ว่าตอนนี้เราเจอปัญหาแล้วคือว่าตัวนี้มันเสื่อม ช่างว่ามันเสื่อมเนี่ยเขากากบาทตัวนี้ แต่ตัวนี้ใช้ได้ ก็ยังทดลองอีก ถ้าซื้อมาใหม่เราก็จะต่อไว้อย่างนี้แหละ แต่บางคนก็บอกว่า ต้อง ถอดออกไม่ว่ารถใหม่รถเก่าต้องถอดขั้วลบออก เดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทดูว่ามันติดไหม ก็น่าจะติดนะเพราะว่าชาร์จมาใหม่ แล้วอีก 1 อาทิตย์เราก็จะมาสตาร์ทดูอีกทีหนึ่งครับ แต่เราต้องถอดขั้วแบตออก ขึ้นไปเลย บอกว่าสตาร์ททิ้งไว้ประมาณ 10 นาที กระตุ้นแบต น่าจะไม่พลาด เรียบร้อยครับ สตาร์ทเลยครับ ติดแล้วครับ <laughs> มันก็ติดแหละ เดี๋ยวเราเอานี่ลงก่อน ขยับปุ้งกี โอเค อันนี้ชาร์จมาใหม่ครับ แล้วก็จะดับเลย ดับแล้วก็ทำการไปใส่อุปกรณ์ให้มันเรียบร้อยครับ แล้วเราก็จะถอดขั้วลบออก แล้วอีกประมาณ 1 อาทิตย์มาดูว่ามันสตาร์ทติดไหม ถ้าไม่ติดก็คือแบตเสื่อมแน่นอน 100% แหละ แต่เขาบอกว่าเสื่อมแล้วแหละ <laughs> แต่เราอยากลองอ่ะ ปิดเลยครับ โอ้ ยังไม่ปิดแอร์ ตอนสตาร์ทต้องปิดแอร์นะ อันนี้ไม่ได้ปิดครับ ปรึบ นี่ เดี๋ยวเราจะใส่อุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปครับ ให้มันครบ ก็อีก 1 อาทิตย์เจอกันครับ แต่เราจะถอดตัวนี้ออกก่อน ถอดขั้วลบออกก่อน ถอดเลย เสื่อมไม่เสื่อมยังไงเดี๋ยวรู้ครับ ช่างก็บอกว่าถ้ามันเสื่อมจริงอ่ะ ประมาณ 2-3 วันมันก็หมดแล้ว ก่อนจะออกจากร้านมันก็ไม่เต็มนะ ชาร์จทั้งวันเขาว่าอย่างนั้น นี่เราก็จะเอาขั้วลบออกครับ แต่เราก็ไม่รู้หรอก เพราะคอมเมนต์มาว่าต้องขั้วลบ ว่ารถใหม่รถเก่าต้องถอดออกเวลาไม่ได้ใช้งานนานๆ นี่ครับ ถอดออกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะประกอบตัวนี้เข้าไปครับ ก็อีก 1 อาทิตย์เจอกันครับว่า มันจะสตาร์ทติดไหม ถ้าติดก็คือไฟรั่ว รั่วเข้าไปข้างใน ถ้าติดนะ ถ้าไม่ติดก็คือแบตเสื่อม เนี่ย เราหาสาเหตุ ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ